พี่อ้ำคะเคลียร์รูปหน่อย
แล้ว
ในอินสตาแกรมยังไงบ้าง
ค่ะเป็น Talk of the Town มากรูปคู่กับเพื่อนเก่า
ก็เป็นเพื่อนจริงๆค่ะ
อา
ค่ะ
อืม
มีโอกาสได้กลับมาคุยกันเป็นเพื่อนกันแล้ว ก็ดีค่ะ
อืม
ก็สบายใจดีค่ะ
อืมเจอกันเมื่อไหร่ครับพี่ยาม
หลายคนตกใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่นานนี่เองค่ะ
ค่ะ
อืม
จริงคุยกันตลอดค่ะที่ผ่านมา
ค่ะหลายคนมองมันจะมีโอกาสไหมคะพี่อ้ำ
อืม
มันจะมีโอกาสกลับมาเหมือนเดิมไหม
กลับมา return
เป็นเพื่อนอย่างนี้ดีแล้วค่ะ
ภาพคุณว่า
ค่ะ
เราก็เป็นคนดี แค่เราอยู่ด้วยกันไม่ได้เท่านั้นเอง
อืม
ทุกวันนี้ก็ happy ดีค่ะ ก็มีอะไรก็โทรเล่าให้ฟังกันค่ะ
อืม
คุยแบบว่าเรื่องแบบส่วนตัวอะไรกันบ้างไหม
คุยค่ะ คุยเขาก็มีเขาก็เล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาโสดบ้างเขาอะไรบ้างเขาก็เล่าให้ฟังค่ะ
ค่ะ
ปรึกษากัน
แล้วเราเล่าให้เขาฟัง
อ่า
ก็เล่าค่ะ มีอะไรก็เล่าให้ฟังตลอดค่ะ
เขาตัวเขาเองก็ยังโสดใช่ไหมคะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วเราเลิกกันมันไม่จำเป็นว่าเราจะไม่คุยกันอีกต่อไปมันไม่ใช่
อืม
ก็อาจจะไม่คุยแค่แรกๆแล้วก็กลับมาคุยกันค่ะเราคุยกันมาหลายเดือนแล้วค่ะ
อืม อืมปรึกษาเรื่องคนของกันและกันไหมครับพี่อ้ำ
เขาไม่ค่อยปรึกษาหรอกค่ะก็ไม่ค่อยปรึกษาเขาเท่าไหร่
อ
เจอืกันเขามีถามไหมคะว่าตกลงอ้ำมีแฟนหรือยังหรืออะไรยังไง
ม เออ
เขาก็จะแซวบ้างว่าเห็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
เพราะหลายคนจะมีทั้งเชียร์มีทั้งตำหนิทางพี่โน้ตอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆโน้ตเป็นคนดีค่ะอย่างที่บอกว่าเราอยู่ด้วยกันอาจจะไม่ได้ด้วยนิสัยที่อาจจะแบบจริงๆเข้ากันได้ดีดีมากๆค่ะแต่มันมีบางอย่างที่เราอาจจะต้องแบบทำให้เราแยกกันเท่านั้นเองแต่ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ
อืม อืมแล้วอย่างนี้รูปที่โพสต์ออกมาแล้วคนของพี่อ้ำล่ะครับที่เคยแบบว่าเอออุบเอาไว้เขาว่าไงบ้างครับ
คุย เขามีถามไหม
ไม่ถามเขาเข้าใจค่ะโชคดีว่าเขาเข้าใจว่าเป็นแค่เพื่อนกัน
อืม
พี่อ้ำค่ะแล้วก็มีภาพหลุดกับพี่อ้ำกับหนุ่มร่างท้วมตี
ใส่แว่น
เออตี
ใส่แว่น
เป็นเพื่อนค่ะเพื่อนเลยค่ะ
อืม อืม
ไม่ใช่คนที่กำลังคุย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ออกมาค่อนข้างหลายรูปเลย
ไม่ใช่คนนี้แน่นอนค่ะ <laughs> ไม่ใช่คนนี้แน่นอนค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะถ้าใช่คงไม่เอามาลงของตัวเองหรอกค่ะ
อืม
แต่ในอินสตาแกรมของหนุ่มคนนี้ก็คือมีรูปของพี่อ้ำหลายรูป
ใช่ค่ะใช่สนิทกันเลยค่ะแล้วเพื่อนชอบแกล้งพอยิ่งเห็นเป็นข่าวเพื่อนเพื่อนเอาลงใหญ่เลยแล้วแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะณตอนนี้ก็คือพี่อ้ำก็ยัง
ค่ะ
ยังโสด
โสด
ก็มีคุยคุยแล้วค่ะ
อืมแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ถึงกับโสด100%มีคุยแค่หนึ่งคนนั้น
โสดแต่ไม่สนิท
ค่ะค่ะก็มีคุยแล้วค่ะ
ที่คุยคนนี้คือมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ยังไม่รู้เลยค่ะต่อไปข้างหน้าคือจะเป็นไงก็ไม่รู้ก็วันนี้ก็โอเคค่ะ happy ดี
ค่ะพี่อ้ำคะก็ยังกับไฮโซอนุสรณ์เราก็ยังมีข่าวกับเขาอยู่เรื่อยๆคือยัง
ยัง
มีด้วยเหรอคือตอนนี้ไม่ได้ติดตามข่าวเลยว่ามี
อืมยังได้ติดต่อกับเขาบ้างไหมครับตอนนี้
เป็นเพื่อนกันค่ะคือนานๆคุยกันทีค่ะไม่ได้คุยกันตลอดค่ะ
อ่า
แต่กับพี่โน้ตนี่ถ้าแรงลุ้นนี่คือลุ้นไม่ขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ก็สนิทกันค่ะเป็นเพื่อนกันอย่างนี้ดีแล้วค่ะ
แล้วความสัมพันธ์ตอนนี้ก็หนุ่มตัว L ยังไง หนุ่มตัว L
จริงๆต้องอธิบายว่า
ไม่ใช่ตัว L ไม่ใช่ตัว L อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ L นะคะเป็นคำว่ามากมายเท่านั้นเองไม่ได้ L ค่ะเขาไม่ได้ชื่อ L หรือว่าตัว
เป็นโค้ดของเรา
อักษรนี้ ใช่ค่ะเท่านั้นเองไม่มีอะไร
เหมือนบอกรักรักมากมายเลยเป็นประมาณนี้หรือเปล่าครับ
เดากันไปแล้วกันค่ะ
เออแสดงว่าใช่
เดาไปเลยค่ะเชิญเดา
เอ
อ่ะไหมอะอะไรนะ
ไม่เปิดแล้วค่ะไม่เปิดละ
ค่ะพี่อ้ำค่ะหลายหลายคนแบบคิดถึงพี่อ้ำแบบเมื่อไหร่จะมีละครให้ได้ชมกัน
ก็ไม่นานนี้ค่ะหลังสงกรานต์ก็เดี๋ยวคงต้องมาถามอีกทีละกันอาจจะตัดสินใจรับเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้ค่ะ
อืมอืม
มีกระแสข่าวมาว่าแบบมีทาบทามให้เล่นบทเรื่องอีสาจริง
เรื่องอะไรนะ
อีสาละวี
อีสา
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
เห็นว่ามีทัพทามเล่นจันดาราด้วย
เออ
อ๋อก็ไม่มีค่ะ <laughs> ถ้าเล่นเรื่องไหนแล้วจะบอกเดือนหน้าค่ะ
อ่าโอเค
สิ้นเดือนหน้าค่ะ
โอเค